อย่า ไม่ได้กินดอก
อะไรอะไรวะ
มันจะมาจ่อเงี้ยสองอ่ะ เออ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 
อ๋อไปใส่นอ มันมาอย่างวะ
เอ้าบ่มีตัวเดินเหรอเนี่ยเหรอ
เออ
เจ้าเหรอบ่มีตัวเดินเอาแม่กินสอง อ้าวอ้าวโดนด้วยกัน
คิดซำนี่บ่
อ้าวจับกินเนี่ยน่ะ
ใส่
เนี่ย คิดซ้ำนี่บ่
มันกินแต่ตัวบ่กินตัวเดียวบ่
อืม หนึ่งสอง เฮ้ยยา เอาไปเอา เอาแม่
กินแล้ว
เอาพี่แนวนั้น โอ้ แม่นี่
อุด
ผมไปเลยบ่ฮะ
เลยบ่ได้เสียวนา
เอากินไปกิน
โอ
เอาแม่
้ เอาแม่งไปใส่
เอาเจ้าอยู่ไปไหน
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยบ่ได้เดินบ่ได้เดิน
เดี๋ยวมันยายัง
เอา
ยัง
เออ
โอ้ หมอ
ยอมจ้า
ยางบ่ได้ที่ละหมอเนาะ
โอ้
ตูดมากลับเลยว่าฝ่าเลยเนาะ
เอาซับดอก
ว่า
เอาไหม
อะไรอะไร
กิน เย็นหมากไหมปะ ไป
เล่นเล่นสองตัวเลยฮอตเลย
ไป พัดบ่เปิดเดี๋ยว
เดี๋ยวทำนี่ก็พอเลยเดี๋ยวฮอตเลย
เมียนบ่
เออ
ไปไว้ มา มาแลกมาสิบ่ฟรีบ่ท่าน
แล้วแต่แล้ว
สิบ่ฟรีบ่ท่าน
ที่บ่พี่บ่มึงก็ได้
กิน
นั่นที่ล่ะ นั่น เฮ็ดหยังหั่น
กลับมา มาหยังเนี่ย มาหยัง เอา ยอมซะ ยอมซะครับ
มันคือติดตัวนั้น
ยอมซะครับลูกพี่ เอาเดินเดิน ยอมซะ ยอมซะ กินได้เนี่ย
เอ้ากินใส่ละ
อ้าว จะดีเดินตัวไหน
มึงนะแม่
อ้าว มือเตะตัวเดิน
เอ้า
มันใจแล้ววะ
เออ อืม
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 อืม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 
เอา
เอาทันพี่แล้วนี่
มึงนี่มากองกันอยู่ดีล่ะ
แม่นบ่
กินพูดอยู่ไว้
เอา
เอากินแล้ว มึงกินกูบ่ คิดว่ามึงกินกูบ่
มั่นใจ
เออ
มั่นใจแล้วบ่
โอ้
ยิ้มมาก อย่ามาเนี่ย
โอ้
ปล่อยให้ลอกก่อนอย่ามาเนียน
มาเพียง
มาเพียง อย่า เอาแล้วเอาแล้ว
ทำมากินทำไม เอ้าเหมือนโมเมนตัวนี้
เอาที่ล่ะ
เอาแล้วหมอเอาแล้วหมอเอาแล้ว หมอเห็นยังเนาะหมอ ไป ไป
เอา
มันนี่สิเงือด
เอายึกยักยึกยักยึกยัง
อย่าให้มันยาง ให้มันยางฮอต ตายใช้ก็ตายว่ะเอ้า มันจะกินตัวไหนตะลอมตะลอมมาเลยเขาคิดมัน มันคิดตะลอมตะลอม โอ้ย่านเด้อเนาะหมอได้เอ้าบ่สน บ่สนมึงจะไปใส่
เอาจะไปใส่
มึงจะไปใส่บัดนี้ มึงจะไปใส่บัดนี้อืม
เอาแม่
มึงจะไปใส่บัดกูไป
นี่ดิ
นี่ เอ้ากูจะฮอดแล้วฮอดแล้ว มึงจะไปใส่ก็ว่า มานี่ เอามานี่เอา มานี่ โอ้สวัสดีเว้ย อืม อืม ยังเอ้า ยังว่ะยังยัง
โอ้โหสุดยอด พยายามตาเดียวเลยนะเนาะ
อืม